ก็รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวเป็นเป็นนิยายออนไลน์ที่ได้รางวัลนะคะ ไปประกวดสำหรับของ Web Novel Spirit Award นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ก็เป็นเป็นนักเขียนไทย คนเดียวที่ไปประกวดเขาบอกว่าประมาณ เก้าหมื่น ชิ้นงานที่ส่งไปของเราอ่ะได้เป็นหนึ่งในสามของอันดับ top เป็นประเทศไทยแล้วก็มีอีกสองประเทศนะคะ ก็คงการันตีความสนุกความน่ารักของของเรื่องนี้ค่ะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะ ก็คงคล้ายๆตอนที่ Pit Babe เนาะก็ไปเอามาอ่าน แล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกน่ารักดีก็เลยเราคิดว่าผัดกะเพราอะค่ะ มันก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ สมัยนี้ต้องพูดว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหม <laughs> แต่จริงๆแล้วผัดกะเพราข้าวผัดกะเพรามันเป็นอาหารคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยอยู่แล้วเนาะเป็นอาหารที่แบบ ไม่รู้จะกินอะไรเราก็กินข้าวผัดกะเพรากันมันก็เลยคิดว่าแบบเออมันน่าจะทำให้ทุกคนสนใจ แล้วเราก็อยากจะทำให้เมนูผัดกะเพราได้เป็นที่แบบ แพร่หลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันดับแรกคือสนุก
โดนเส้น
โดนเส้นตรงชื่อก่อน พอเจอชื่อนี้เข้าไปมันจะมีความเอ๊ะอะไรขึ้นมาทันทีเพราะฉะนั้นเรื่องนี้พี่ว่าแค่ชื่ออ่ะพี่ก็ว่าทำให้ทุกคนก็เอ๊ะแล้วเนอะว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอได้อ่านเรื่องมันก็สนุก แล้วแถมมีรางวัลการันตีอีก ก็ดูจะแบบครบถ้วนมากในการที่เราอยากเอาเรื่องนี้มาทำ
เป็นพ่อก็ต้องสนับสนุนลูก <laughs> ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าการต่อยอดจาก Pit Babe The Series นะครับ ซึ่งเราก็เชื่อว่าก็สร้างฐานของแฟนๆของน้องๆ แล้วเราก็ในฐานะที่เป็นทุกคนก็เป็นเด็ก Change เราก็อยากให้น้องๆเนี่ยได้พัฒนาตัวเองแล้วก็มีผลงานอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมี หก คนจาก สิบสอง คนใน Pit Babe The Series มาอยู่ในเรื่องนี้ รวมไปถึง น้องๆหน้าใหม่นะครับ อีก สาม คนนะครับที่ที่เข้ามาร่วมในโปรเจกต์นี้ด้วยครับ น้องอ้นไทเกอร์แล้วก็เบลเล่นะครับ ครับ
เราค้นพบแล้วค่ะว่าผู้กำกับขาโหดเนี่ยทำซีรีส์วายได้โหดดี
ถูกไหม คือจะผัดกะเพรามือก็ต้องหนัก ต้องจัดจ้าน ต้องเผ็ด ต้องดุ
เอ่อก็มีการบิวมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะฮะนะฮะว่าจะมีซีรีส์วายเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ตอนแรกก็คือว่าแบบเหมือนมียูริด้วยนะฮะ ก็ก็ก็เหมือนเลือกเลือกอยู่ว่าจะเป็นเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพี่ฉอดบอกว่าเห็นแววในตัวว่าทำวายน่าจะโดนกว่าอ่าฮะน่าจะเข้าทางกว่า ครั้งแรกเลยครับครั้งแรกเลยครับก็จากวันที่ถ่าย teaser ครับก็คือเหมือนซีนแรกอะที่ถ่ายกันก็จูบกันเลย จูบกันเลยแล้วก็แรกๆก็ดูแบบใช้หางตาดูนิดนึงพอที่สุดท้ายที่ love scene ปุ๊บก็ดูไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คืออย่างอย่างเรื่องของชื่อของร้านนี้มีผัดกะเพราครับมันด้วยความที่ว่ามันเป็นผัดกะเพราอ่ะมันก็ต้องแซ่บจริงๆอ่ะฮะ ต้องแซ่บถึงใจร้อนแรงอะไรเงี้ยมันถึงตอบโจทย์คำว่าผัดกะเพราอะฮะ ต้องเผ็ดนะฮะ
คือไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นเพียงแต่ว่าก็เราก็คงต้องหาผู้กำกับที่เหมาะสม ค่ะซึ่ง มันก็มีความ เรารู้สึกว่าวิธีการคัดเลือกใดๆก็ตามค่ะเรามีความเชื่อสองห้าหกหนึ่งอยู่คือเราอาจจะไม่ได้คัดตาม ความที่เป็นแบบเหมือนที่เราเห็นกัน เพราะซีรีส์วายของเราก็จะเห็นว่าเรามันคัดมันก็เป็นซีรีส์วาย เช่นเดียวกันนะคะเรื่องนี้ก็เหมือนกัน
ครับกดดันตรงคำถามเนี้ย
ผมว่าด้วยความเป็นผู้กำกับหน้าใหม่ของสายวายคงได้รับการให้อภัยนะครับผม
เออ
ก็คงเป็นเรื่องของ การแสดงที่จริงจังนะครับเพราะว่าโดยโดยลายมือจากที่เห็นที่ทำมาเนี่ยมันก็จะถ้าดราม่าก็ต้องดราม่าจัดหรือว่ารักก็ต้องรักจัดหรือว่า love scene ที่มันแบบว่ามีลีลา นี่คือสไตล์ที่เป็นสไตล์งานของเรากับเชนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับรวมทั้งเชนก็คือมันมาทางนี้อยู่แล้วอ่ะด้วยความที่ว่าแบบมันทำกับพี่ชอตมานานมันก็จะรู้ว่าแบบ ความต้องการหรือว่ารสนิยมของเราเป็นทางเดียวกันอยู่แล้วครับ ก็คือ มันด้วยความที่ว่ามันเป็นครัวนะฮะ พอพอเป็นครัวปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับ love scene ของครัว มันก็จะต้องมีความแบบ มันมัน ไฟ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 ร้อนร้อนอะไรอย่างเงี้ยป่ะฮะ
เริ่ม สปอนเซอร์น้ำมันต้องเข้าแล้วล่ะ จินตนาการมันเป็นอะไรที่ทำให้ปลุกเราให้เรารู้สึกตื่นเต้น เพราะฉะนั้น ห้องนอนอาจจะธรรมดาเกินไป ชอบใช่ไหมคะ
สายลับครับรับบทเป็นเชฟโอบครับผม
พลครับรับบทเป็นปาวานครับ
เบนเลิร์ครับรับบทเป็นเมทัศน์ครับ
กาฟิลนะครับรับบทเป็นคุณหมอเจเจครับ
อ้นครับรับบทเป็นเชฟเกลือครับ
ครับไมเคิลครับรับบทนับหนึ่งครับ
ครับผมปั้นอ่าไทเกอร์นะครับรับบทเป็นปั้นสิบครับ
นี่นะครับรับบทเป็นโล
ในเรื่องเนี่ยก็ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ร้านอาหารร้านอาหารซึ่ง อุ้ยย่อยังไงดี
แม่กับพ่อกดดันเดี๋ยว
เออ
ให้ใครช่วยไหมให้ใครช่วยให้ให้ให้ปลาวานไหม
ปลาวาน
ให้ปลาวานไหม
ด้วยในด้วยในเรื่องครับเชฟโอบเขามีกิจการครับ
อ่า
คือร้านร้านนี้ผัดเขาไม่มีถั่วฝักยาว
ใช่
ใช่ครับ
ก็คือ คือมันมีมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เชฟโอบเนี่ยจะต้องต้องประกาศว่าจะ หาผู้สืบทอด
สืบทอดของร้าน
ซึ่งก็เป็นเป็นการจุดเริ่มต้นของแต่ละคนเนี่ยได้ได้เข้ามาแข่งขันกันในร้าน
โดยปาวาน
คือพ่อแม่ยืนอยู่กลัว spoil เรื่องไง เก่งไปหมดเลย
เก่งอะ
กลัว spoil
เล่าหมดเล่าหมดนี่คือห้องเย็นอยู่ข้างบนแล้วครับ ก็พอหลังจากเชฟแบบประกาศใช่ไหมครับปาวานนะปาวานเป็นนายแบบหนุ่มครับแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นอดีตแล้วกัน
อดีต
เพราะว่ามีการแบบเขาเรียกว่าแบบบาดเจ็บอะไรอย่างนี้ครับก็เลยแบบ ผันตัวเอง เข้ามาปลอมตัว
ปลอมตัว
เข้ามาในร้านของเชฟโอบครับ
เรื่องมันก็มีปมอยู่แหละ
มีปมใช่
แบบใสๆแน่นอน
เอ แล้ว แล้วมีเพื่อนสนิทก็คือเจเจครับ เจเจนี่คือคอยเป็นแบบเป็นสมองในการคิดให้ปาวานเพราะปาวานจะเป็นคนที่แบบสุขนิยมอ่าพูดได้แม่ยังยิ้มอยู่ เช็คหน้าแม่อยู่
เช็คก่อนว่าหลุดหลุดยัง
หน้าเริ่มไม่ยิ้มแล้วอ่ะแต่ว่าหลุดแล้วอ่านะครับอ่ะต่อ อ่านะครับพอไปเจเจเป็นเพื่อนสนิทครับเพราะฉะนั้นโยนไปให้เจเจนะครับ
เจเจก็จะเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้าง ค่อนข้างเอาจริงก็ร่าเริงแหละครับ แต่ก็จะมีความแบบว่าเป็น เอ่อเป็นระเบียบ เป็นคนแบบมีระเบียบ เป็นคนแบบมีวินัยนะครับ ก็เลย
เป็นคน
ได้กับเพื่อนสนิทที่ชื่อปาวานนิดหน่อยเพราะว่าเขาจะมีความแบบว่ายุ่งวุ่นวายนิดนึงในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยตัวเจเจก็จะแบบ เออเพื่อนไปเจเจก็ไปแล้วกัน
ใช่ครับทำให้แบบ
ไปช่วยเขาเพราะว่าเขาคิดไม่ค่อยเป็น
จบแล้ว
เพราะฉะนั้นก็เลย ปูต่อไปก็คือทำให้เกี่ยวข้องกับเมทัศน์ครับตัวปาวานกับเจเจนี่ฮะ
เป็นนักธุรกิจหนุ่มนะครับเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ด้วย
ยักษ์ใหญ่ด้วย เป็นผู้ร่ำรวยครับเรื่องนี้ก็ก็ไม่ไม่โดนกระทำชำเราแล้วแหละนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะคงไม่มีใครลงกระทืบ
อยู่บนห่วงโซ่แล้ว
อยู่บนห่วงโซ่แล้วก็เป็นคนทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายต่างๆทั้งหมดเลยเป็นจุดเริ่มต้นของทุกคนที่ได้ที่แบบปวดหัว
คุณเป็นตัวร้ายเหรอเนี่ย
ฮะไม่เป็นตัวร้ายสร้างความวุ่นวายไม่อาจจะไม่ร้ายก็ได้เออ
ก็ตอนแรกก็เกรงๆครับเพราะมันเป็นแบบการแสดงครั้งแรกในชีวิตเลยแต่พอไปเข้ากองครั้งแรกรู้สึกว่า ผ่อนคลายขึ้นเพราะพี่ๆทุกคนเลย เขาแบบ
ช่วยหรือเขาแกล้ง
เขาแกล้ง
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นการเป็นการดีนะครับเพราะว่ายิ่งแกล้งมันยิ่งละลายมันยิ่งกล้าคุยกับพี่ๆแล้วก็ สนุกมากขึ้น
อ่าไทเกอร์เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆตื่นเต้นเพราะว่าเคยเขาเรียกว่าครั้งแรกแหละที่แบบทำงานกับพี่ๆเขาเพื่อนๆใหม่ๆนะครับผมแต่ว่าก็เคยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อนแล้วบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ จริงๆก็เราก็เรียกว่าเราก็ใหม่เหมือนกันใช่แล้วก็เป็นถือว่าเป็นผลงานชิ้นแรก ๆของเราเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกแบบเอออยากทำให้เต็มที่อยากแบบเรียกว่าทุ่มเทพลังงานทั้งหมดให้ซีรีส์ชิ้นนี้ครับผมใช่
เป็นสาวหนึ่งเดียวก็เลยเก่งมาก แต่พี่ๆช่วย support สุดฤทธิ์เลยค่ะดูแลเต็มที่ ใช่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากเวลาอยู่ในกองเพราะว่าแกล้งหนู
เออ อาจารย์โอนแล้วออกก็ไปล้างจาน
เราจะแกล้งน้องใช่ไหม
ต้องเข้าไปด้วยเพราะว่าไม่ไม่ถึง
ไม่หนูไม่โดน คนโดนคนนี้ใครแกล้งสุดใครแกล้งสุดชี้ได้เลยชี้ได้เลย
ก็คนนั้น
ครับเอาพี่เอสเหรอ ครับ
ทำไมแกล้งน้อง
เขาเรียกว่าเราดูแลน้องอย่างดีให้ละลายพฤติกรรมให้น้องอยู่กับเราแล้ว happy มีความสุข อย่าอย่าอย่าถามสิก็
อ่ะหน้าใหม่ไปแล้วสามมีหน้าเก่าเหลืออีกสอง
หน้าเก่าหน้าเก่าหน้าเก่าไป
คุ้มหน่อยคุ้มหน่อยนี่เดี๋ยวผม
ถ้าพี่เอส่งมา
หน้าเก่าแต่ยังไม่เบื่อหน้า
เอาเรื่องย่อสิลูก
เออไม่เอา เอ่อ เอาเป็นว่าพี่ขอร้องจะถามลีถามคำถามง่าย
เรื่องนี้ชื่อเรื่องอะไรก่อน
ร้านนี้ร้านนี้ไม่มี
เออ สองคนนี้เป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ออโต้ก่อนเลยออโต้ก่อนเลย
ก็ก็เป็นซีรีส์ที่ สนุกสนุกนะครับสำหรับสำหรับรีรู้สึกว่าพอได้อ่านมันสนุกว่าน่าเล่น
พอถึงเวลามีปากทุกคนจะน่าเลิ่กลั่กพร้อมกัน
แม่ครับ ถ้าถ้าพูดถึงตัวละครของออโต้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่เก็บกดคือคือเป็นเป็นมนุษย์ introvert มากกว่า ซึ่งซึ่ง ก่อนอดีตเออไม่ใช่สิเอ่อที่บ้านเนี่ยก็เปิดร้านอาหารร้านอาหารจีนอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าร้านอาหารใกล้แบบ ใกล้จะทรุดตัวลงนะก็เลยเออเห็นโพสต์ประกาศของร้านเชฟโอบว่าเออมีการสืบทอดอะไรเงี้ยก็เลยไป ไปแข่งขันด้วยเพื่อที่จะสืบทอดจากร้านเชฟร้านเชฟโอบต่อ อะไรนะ ไม่บอก
นี่ไงบอกว่ามันจะได้แล้ว
ลองถามนะ อุ้ยโอ้โห ก็รับบทนับหนึ่งครับ ก็ character เนี่ยก็ ทะเล้นทะเล้นอ่ะไม่ค่อยตรงนะไม่ค่อยตรงกับเรา
ตรงครับดูห่างไกล
ก็ทันมีความทะเล้นทะเล้นแล้วก็มีความแบบว่า bad boy หน่อยๆ แต่ว่าในเขาเรียกว่าจังหวะที่ทำอาหารหรือทำขนมหวานเนี่ยจะเป็นคนที่ตั้งใจมากนะครับ ก็ เนี่ยเขาเรียกว่าจะสนิทกับเชฟโอบเพราะว่าเราโตมาด้วยกัน แต่ว่าเราเราเรียนทำอาหารมาด้วยกันเลยนะฮะตั้งแต่เด็กๆก็โตมาก็สนิทกันมากๆ เวลาเชฟโอบมีปัญหาอะไรส่วนใหญ่ก็ต้องวิ่งมาหาผม ใช่ไหมเชฟอยู่ไหนเชฟโอบ
อยู่ข้างๆคนอ่ะ
ก็ก็ใช่ว่าเราเราในเรื่องนี้เราสนิทกันนะครับก็เหมือนตัวจริงเราสนิทกันจริงๆนี่
ดูหน้า
ทำเชฟ
ไม่รู้จะตอบไงเลย
ก็สนิทกันไงก็บอกไปสิ
สนิทครับ
จริง
ก็ รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวครับ ก็เดี๋ยว มีแต่งานด่วนนะเชฟ ก็เดี๋ยวก็เริ่มถ่ายแล้วนะครับเอ่อประมาณเดือนหน้าจะถ่ายเดือนกรกฎาก็ได้ดูกันแล้วครับ เร็วไหม
เร็ว ช้
งานดีด้วยนะ ครับครับ ครับก็ก็ฝากติดตามแล้วกันครับสำหรับรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนะครับ ก็ก็ เป็น boy love เรื่องที่สองเราก็คิดว่าเราได้เรียนรู้ สาววายมากขึ้น เรารู้จักซีรีส์วายมากขึ้น เราก็คิดว่าเราน่าจะทำได้ถูกใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ต้องบอกว่า มันมีอีกอรรถรสหนึ่งแล้วก็มันมีพล็อตเรื่องที่มันแตกต่างไป ซึ่งจริงๆแล้วพวกพี่เองก็ไม่เคยทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับการ cooking การทำอาหารอะไรเลยนะครับก็พยายามอยากจะทำออกมาให้รู้สึกว่าทำแล้ว ดูแล้วอยากกินตาม นะครับรวมไปถึงซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังมีโปรเจกต์ในเรื่องของกะเพรา challenge ด้วยนะครับก็จะเป็นรายการออนไลน์นะครับฝากติดตามกันด้วย เราจะค้นหาสูตรผัดกะเพรานะครับที่ไม่มีถั่วฝักยาวนะครับมีเงื่อนไขแค่อย่างเดียวเลยห้ามมีถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็ สูตรที่ชนะเลิศเนี่ยนะครับเราจะไปแข่งขันกันนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับแล้วก็สูตรนั้นเนี่ยจะถูกนำมาใช้ในซีรีส์
จะมีงานที่เซ็นทรัลเวิลด์วันที่ยี่สิบพฤษภาคมค่ะก็จะไปต่อ
<laughs>
คนที่ได้ที่หนึ่งก็คือสื่อเรื่องนี้แล้วก็เรื่อง ก็ติดตามรายการออนไลน์ของสมาชิก ก่อนที่จะซีรีส์จะมา
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ